สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาบอก spoil นะครับผมกิจกรรมทางด้านของโลหิตอาฆาตนะครับผมหรือกิจกรรมโลหิตนะครับผมกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมนะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ แต่ก่อนอื่นนะครับผม <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งเลย ก็คือเรายังไม่ได้ปืนกันเลยนะครับผมปืนตัวนี้เลยจะเป็นทางด้านของ ปืนลูกซองนะครับผมซองยาวสุ่มไปเลย10ครั้งนะครับผมออกไม่ออกไม่รู้นะครับ กดเล่นๆไปนะครับผมตุ้มก็คือถ้าเกิดมันไม่ได้เกลือจริงๆ เราก็ต้องเก็บทั้งหมด 100 โทเค็นเพื่อไปแลกนะครับผม แลกทำอะไรแลกเอาปืนนะดีแล้วเราก็ต้องไปเสียหินเอาปืนอีกนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมดูฟืบตูมประมาณนี้เลยนะครับผมชิวๆไปเลยนะครับผมนี่15เพชรนะครับผมโคตรเกลือดูดิอภิจะกดให้หมดเลยนะครับผมค่อยว่ากันใหม่ก็มาขาดดีประมาณสัก <coughs> 100ใช่ไหมก็ประมาณ19โทเค็นนะครับผมก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้นะครับผม เพราะว่าเพชรนะครับผมพี่เติมแบบรายเดือนก็จะได้วันละ135เพชรนะครับผมชิวๆเลย แบบนี้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะได้แน่นอนนะ skin ปืนนี้เนาะเดี๋ยวไปอัพเวลถึงเวล8เลยนะครับผมขอเสียเวลากันตรงนี้สักนิดนึงเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกิจกรรมกันนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็โอ้โหดูดีไม่ออกเลยว่าโทเค็น86แล้วนะครับผม86ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกประมาณ14โทเค็นเท่านั้นนะครับผมงานนี้ ไม่ว่ากันนะครับผมค่อยว่ากันเนาะ ไม่ว่ากันค่อยว่ากันพรุ่งนี้น่าจะได้แหละเพชรหมดแล้วล่ะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็เก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมมันเป็น ตู้สุ่มกาชารังผึ้งนะครับผมมันก็จะออกยากนิดนึงนะครับผมก็คือเขาก็ต้องทำเพื่อมากินอยู่แล้วนะครับผมกินเพชรเรานั่นแหละ <coughs> โอเคประมาณนี้เลยขออนุญาตเปิดของเกลือเกลือกากากสักนิดนึงนะครับผมได้ถาวรบ้างไหมเนี่ยของแบบนี้เนี่ยของแบบนี้ได้ถาวรบ้างไหมโอ้ได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปนี่เลยปุ้มโอ้โหดูดิโอเคประมาณนี้เลยต่อไปขอให้ได้ถาวรสักหน่อยสิไม่ได้นะครับผมโห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุยกันต่อนะครับผม ชิวๆไปเลยนะครับผมมาเข้ากิจกรรมกันดีกว่านะครับผมกิจกรรม มันชื่อ โอไรออนนะครับผมหรือไลออนก็ได้นะครับเรียกแล้วแต่เรียกโอไรออนนะพี่เรียกไลออนแล้วกันเนาะง่ายๆนะทหารโลหิตเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับโลหิตนะครับผมซึ่งบอกเลยกิจกรรมนี้นะครับแจกทั้ง skin ปืนนะครับผมแล้วก็ทางด้านของตัวละครใหม่ล่าสุดซึ่ง skill เดี๋ยวเราบอกนะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่หลังเนาะซึ่งบอกเลยว่ากิจกรรมนี้แจกตัวละครเลยนะครับผมนี่ประกาศจับโอไรออนนะครับผมนี่หน้ากิจกรรมนะครับกิจกรรมวันโลหิตอาฆาตต้อนรับโอไรออนนะครับผม login นะครับได้ pin ได้ปกนะครับผมได้ตัวละครได้ skin ปืนและก็มียังจะมีท่าทางเท่ๆด้วยนะครับผมแล้วก็แลกรับชุดโลหิตก็คือเป็นชุดบล็อกนั่นแหละเก็บโทเค็นนะครับผมแล้วก็รับทางด้านของ skin ปืนประมาณนี้ก็คืออาจจะเป็นแบบ 50 วันนะครับผมมันก็จะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ไปใช่ไหมต่อไปก็แพ็คคู่นะครับผมก็คือแบบนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ใครที่อยากได้ตัวละครนะครับผมก็คือวันที่ 13 นะครับผมเล่นโหมด 4v4 นะครับผม 3 เกมเท่านั้นได้โอเรออนไปเลยนะครับผมซึ่ง skill ของมันก็คือเหมือนจะแปลงร่างเป็นลูกกลมๆนะครับแล้วก็ดูดเลือดศัตรูได้ด้วยนะครับผมและไม่ตกเป็นเป้าหมายเนาะโอเค ถือว่าเป็นการ spoil นิดนึงแล้วก็มีชุดโง่ๆพวกนี้ที่พี่มีแล้วนะครับผมโอเคปะ กิจกรรมมันยังไม่ละเอียดละอ่อนนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนเนาะ มีแผ่นเสียงด้วยมีปกด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย แถมยังมี skin ปืนถาวรแจกฟรีด้วยนะครับผมก็ต้องรอติดตามการอัปเดตเดี๋ยวเราเข้าไปอ่านรายละเอียดสักนิดนึงนะสำหรับคนที่ข้องใจกดเข้าไปได้นะครับผมอ่านคร่าวๆได้เลยนะครับผมว่า skill มันคืออะไรมันทำอะไรได้มั่งนะครับผมประมาณนี้เลย นี่เลยนะครับโอเรออนนะครับผมนี่เลยอาชีพทหารรับจ้างนะครับสูง182นะครับผม6ฟุต เกี่ยวกับโอเรออนก็หาสามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับผม รายละเอียดดีไซเนอร์นะครับผมหรือดีไซน์นั่นแหละก็คือตัวมันเนี่ยคือเหมือนมีการอัปเกรดขึ้นเป็นฟงเป็นไฟด้วยแล้วก็รอดูนะครับว่ามันจะสามารถแปลงร่างได้อีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เป็นตัวละครที่ใหม่และโกงด้วยนะครับผมเพราะว่าโคโน่ว่าสร้าง barrier โกงแล้วนะครับเมื่อก่อนอันนี้แปลงร่างเหมือนดวงวิญญาณแล้วเหาะไปได้นะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ตามนี้เลยนะครับผมใครอยากได้ตัวละครตัวนี้ฟรีก็อย่าลืมติดตามนะครับผมจะไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจากช่องพี่ด้วยนะครับผมเนี่ยอ่านได้เลยนะพี่ก็ไม่อ่านให้ฟังหรอกดู F4 Effect สามารถเข้ามาอ่านได้ด้วยนะครับผมเห็นไหม skill แนะนำนะครับผมทำให้โอริออนเป็นอมตะชั่วครู่ดูดเลือดศัตรูจากใกล้เคียงหุ้มห่อหุ้มโอไรออนด้วยพลังโลหิต อมตะนะครับผมระยะเวลาที่กำหนดโอไรออนไม่ได้รับความเสียหายตกเป็น เป้าหมายนะครับผมและรวมถึงดูดเลือดศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงใช้พลังมากเท่าไหร่ skill ยิ่งอยู่นานขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะโหดขนาดไหนนะค่อยว่ากันเนาะก็วันที่13นะครับผมพร้อมลุยก็พร้อมนะครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะเฉลยกิจกรรมตรงนี้ไปเลยนะครับผมส่วนอื่นก็จะเป็นการเก็บโทเค็นเดี๋ยวพี่ก็มาย้ำอีกทีเนาะแล้วก็จะมี <coughs> แพ็กเกจ combo นะครับผมก็สามารถอ่านได้นะครับในรายละเอียดนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยประกาศจับนะครับผมโอเรออนนะครับผมก็เริ่มวันที่13นะเล่น 4v4 นะครับอาจจะเป็น rank หรือโหมดธรรมดานะครับ3เกมรับไปเลยนะครับตัวนี้นะครับผมรับฟรียกเซิร์ฟด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนแพ็กเกจต่างๆนะครับผมก็อ่านรายละเอียดเก็บโทเค็นอะไรประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครไม่อยากพลาดกิจกรรมใหม่ๆจาก เกมนะครับผมคือแจกของฟรีก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับกับโอเรออนนะครับผม ตัวใหม่รับประกันว่าโหดแน่นอนนะครับผมโกงอะแหละโอเคปะเจอกันครับ